เนื้อสเต็กยังอยู่อีกชิ้นนึงนะคะทุกคน ย่าก็เลยจะมาทำให้หมวยนะคะ จะได้จบไป ย่าก็จะทอดไฟอ่อนๆนะคะ ให้มันกรอบ เพราะว่ามันจะได้อยู่รอหมวยได้ มันจะได้ไม่นิ่ม ถ้าทอดไฟแรงมันก็จะเหลืองเร็วนะคะ แล้วมันก็จะนิ่มเร็วค่ะทุกคน เหลือเนื้อชิ้นสุดท้ายสำหรับหมวยนะคะ ถ้าคนชอบมีเดียมก็จะ โอเคแล้วนะคะเนี่ย แต่ ย่ากินสุกกันเนาะ ย่าก็จะให้มันสุกสักหน่อยนึงนะคะ จะเห็นนะคะว่าข้างในเนี่ย ยังบ่งบอกว่าเนื้อมันยังไม่สุกนะคะทุกคน แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราใส่กล่องนะคะ มันจะอบอยู่ในกล่องมันก็จะสุกไปพอดีเลยค่ะ แต่นี่เราเอาใส่จานวางไว้เนาะ มันก็เลย ไม่สุกอะค่ะ เพราะว่ามันอยู่ ไม่ได้อบอะ ประมาณว่ามันไม่ได้อบไม่มีฝาปิดเนาะ มันก็จะไม่ได้สุกนะคะ วันนี้ย่าก็ทำ สลัดให้หมวยเยอะหน่อย ไม่ใช่อะไรนะคะ ถ้าเหลือย่าก็จะกินเอง แต่ก็ถ้าไม่เหลือก็แล้วไป แต่มั่นใจว่าเหลือค่ะ เพราะว่าหมวย ไม่ค่อยกินผักนะ แต่เมื่อวันก่อนเนี่ยประทับใจมากเลย ย่าบอกว่าถ้าหมวยไม่กินผักนะ แม่จะไม่ทำสเต็กให้หมวยกินอีกแล้ว หมวยก็แข็งอกแข็งใจกินจนหมดนะคะ นี่นะคะทุกคนสเต็ก สำหรับหมวยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้ยินเสียงรถมาแล้วล่ะค่ะ แสดงว่าหมวยกลับ ถึงบ้านแล้ว อะไรที่ทำให้นาง ยิ้มได้ย่าก็พยายามทำนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ที่ให้ย่านะคะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะทุกคนค่ะ วันนี้ย่าก็ทำสเต็กให้หมวยอีกชิ้นหนึ่งนะคะ เมื่อวานก่อนนู้นย่าทำไว้3ชิ้นเนาะ ย่าก็กินไปชิ้นหนึ่งหมวยชิ้นหนึ่ง วันนี้ก็มาทำให้หมวยอีกชิ้นหนึ่งนะคะ นี่ก็เป็นความรักจากย่าที่ให้หมวยนะคะทุกคน